บัวลายเป็นอำเภอที่มีพื้นที่น้อยที่สุดของจังหวัดนครราชสีมา เมื่อก่อนเรียกกันว่าบ้านหนองบัวลาย เพราะในบริเวณนี้มีหนองน้ำที่มีบัวมากมาย ซึ่งคำว่าบัวมากมายภาษาท้องถิ่นเรียกว่าบัวหลาย ต่อมาจึงเพี้ยนเสียงเป็นบัวลาย และเมื่อตัดคำว่าหนองออกจึงกลายเป็นอำเภอบัวลายณปัจจุบัน
รู้แต่ว่าเป็นอำเภอหนึ่งของโคราชแต่ว่า
อะไรนะคะ
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
แหละอยู่ตรงข้ามนี่แหละกลับรถไปก็ถึง
แค่80กว่าโลนี่ก็เข้าขอนแก่นแล้วนะคะเนี่ย
อืม
อีกนิดเดียวอ่ะ
โอ้โห ขอนแก่นอีก 89 กิโลนี่คือสุดท้าย
คุณทิน
สุดท้ายฝั่งนี้แล้วใช่ไหม
ติดเมืองพลนะครับบัวลาย
จริงๆจะว่าไปก็แค่อีก15กิโลก็เข้าขอนแก่นเพราะว่ามันติดกับเมืองพลถูกปะ
ใช่ครับ
เมืองพลก็คืออำเภอของขอนแก่นบัวลายแปลว่าอะไรอ่ะ
แต่ก่อนเขาเรียกว่าหนองบัวหลาย
อื
บัวหลายบัวหลายในที่ก็คือบัวมากมายภาษากลางใช่
ม บัวเยอะ อ่าฮะ
คนโคราชก็เรียกโอ้ยบัวหลายแท้บัวหลายแท้อะไรเงี้ยเนาะก็คือบัวมากมายอะไรเงี้ยบัวลายเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นตำบลหนึ่งของบัวใหญ่มันขึ้นกับตำบลบัวใหญ่ครับ
อืม
แล้วก็ภายหลังเขาก็ตัดมาเป็นตำบลบัวลายแล้วก็กลายเป็นอำเภอบัวลายในที่สุดนั่นเองแต่ทีนี้การก่อนเสียงแต่ก่อนมันคือหนองบัวหลายเนาะหนองบัวหลายแล้วก็เปลี่ยนเป็นบัวหลายบัวหลายแล้วท้ายที่สุดก็กล่อนเสียงมาเป็นบัวลายนั่นเองแต่ว่าในชุมชนของอำเภอบัวลายเนี่ย
อืม
จะมีชุมชนที่มันเป็นการเคลื่อนของชนชาติพันธุ์เนาะก็คือชาวลาวอพยพมาอยู่ตรงนี้
อ่าใช่
ในเขตแถบเนี้ยทั้งบัวใหญ่เองอำเภอบัวลายด้วยเนี่ยก็จะมีคำพูดที่เป็นแบบว่าภาษาลาว
อือฮึ
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ชุมชนบ้านหนองผือครับทีนี้ก็ใช
บ้านหนอง
บ้านเนาะ
่
หนองผือ
นี่ไง บ้านหนอง
ถึงแล้ว
อ่ะแล้วคุณจินนี่ว่าไงครับ
ตั้งแต่รถเลี้ยวเข้ามาที่บ้านหนองผือ พวกเราก็ร้องว้าวเลย ตื่นตาตื่นใจกับการตกแต่งประดับประดาธุงที่ตกแต่งกันทุกหลังคาเรือน และการแต่งกายของแม่ๆในชุมชนที่มารอต้อนรับเรา พวกเราตื่นเต้นมากๆ และพร้อมมากกับการทำกิจกรรมกับชุมชน เมื่อเรามาถึงสิ่งแรกที่เราทำกันก็คือ การกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ พระมหาเจดีย์สีหบัญชร ซึ่งชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้าง โดยใช้เวลาในการสร้างถึง 7 ปี แล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2563 ภายในมีการตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม เอาล่ะ ได้เวลาเรียนรู้กิจกรรมในชุมชนกัน โดยจุดแรกเราจะมาทำธุงกัน
กลุ่มทำธุงของเฮาก็เป็นอาชีพเสริม ที่ว่าเฮาเฮ็ดมาแต่สมัยโบราณเนาะแต่พ่อแต่แม่แต่อดึกดำบรรพ์ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดมาอยู่เรื่อยๆเวลาเฮามีงาน บุญในกฐินจั่งซี้เฮาก็เฮ็ดธุงไป รวมกันถวายพระจั่งซี้ถวายกองกฐินจั่งซี้แล้วก็ เวลาไอ้บุญผะเหวดจั่งซี้แล้วบุญมหาชาติจั่งซี้เฮาก็สิไปร่วมกันกลุ่มกันอยู่วัดเฮ็ดจั่งซี้ หรือว่ามีกิจกรรมอิหยังที่ว่า ดีๆน่ะเพิ่นก็ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็สิประกาศให้มาร่วมกลุ่มกันเฮ็ดอันแนวจั่งซี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดตุงนี่ล่ะเฮ็ดธุงนี่ล่ะที่เพิ่นส่งเสริมเฮาอยู่เดี๋ยวนี้เพราะว่าเฮาแขวนไว้บ้านเฮาจั่งซี้ก็เทวดาเพิ่นสิมองเห็นจั่งซี้เพิ่นก็สินิยมจั่งซี้ แล้วก็ป้องกันพวกภูตผีปีศาจน่ะ ที่สิมาในบ้านเฮาบ่ให้มาใกล้มาไกลจั่งซี้แหละขับไล่สิ่งบ่ดีน่ะจ้ะความเชื่อของหมู่บ้าน เรียนเชิญนักท่องเที่ยวที่สิมาเที่ยวในหมู่บ้านหนองผืออยากให้มาหาทำธุงนำกันแล้วก็บ่ได้คิดค่าอีหยังเลยจ้ะมาเที่ยวมาเบิ่งวัฒนธรรมวิถีของหมู่บ้านหนองผือนะจ้ะ
หลังจากทำธุงกันเสร็จแล้ว เราไปกันต่อที่กลุ่มแม่บ้านปลูกผักและร้อยมาลัยกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางวันชวีอุปหาสค่ะพร้อมทั้งกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มของคุณแม่บ้านนะคะปลูกผักกินเองแล้วก็ลอยมาไล่นะคะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ เป็นดอกพุดนะคะ แล้วก็ดอกทองอุไรพร้อมด้วยดอกรักค่ะ เป็นวัฒนธรรมของเฮาค่ะ ที่ส่งต่อจากบรรพบุรุษคือเขาสิมอบมาไล่ให้ทุกท่านที่มาเยี่ยม เวลามาเยี่ยมชมแล้วก็มาท่องเที่ยวนะคะ เป็นการให้กำลังใจหรือว่าแทนความรักความห่วงใยเพราะฉะนั้นมื้อนี้เขาจึงได้นำเสนอเป็นมาลัยภูมิปัญญาชาวบ้านสังเกตนะคุณแม่ๆนะคะ เวลาใส่นะคะเขาจะใส่ของบ้านเฮาค่ะ เป็นเข็มคนท้องธรรมดานะคะ เป็นด้ายที่เฮามีดอกไม้ที่เฮามีนะคะ คือเฮาอยู่แบบพอเพียงค่ะ ด้านในของเฮาก็สิมีสวนปลูกรักค่ะ สวนปลูกรักคือ รักในสิ่งที่ตัวเองปลูกปลูกในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ ภายในสวนก็สิมีผักสวนครัวค่ะ แล้วก็มีรั้วกินได้ แล้วก็ถนนกินได้นะคะ ผักสวนครัวเฮาก็สิเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเฮาเอาสิ่งที่เฮามีนะคะ เริ่มต้นจากโครงการของเฮาบ่ว่าสิเป็น หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง หรือว่าโครงการหน้าบ้านหน้าบองนะคะ ปัจจุบันก็เลยกลายเป็นถนนกินได้นะคะ แล้วก็ถนนแห่งความสวยงาม ต่อไปเฮาก็สิพัฒนาเป็นถนนเศรษฐกิจค่ะ ขอบคุณนะคะพ่อหลวงนะคะที่ท่านให้ โครงการนี้มาเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่สามารถต่อยอดเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจ เป็นหมู่บ้านแห่งความสวยงามที่บ้านหนองผือเฮ็ดท่านก็ได้ชมได้เห็นแล้วนะคะ ท่านใดที่บ่มีภูเขานะคะบ่มีทะเลอย่าไปเสียใจค่ะอยู่แบบเฮานะคะอยู่แบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะเฮาเฮ็ดแบบเดินตามรอยพ่อค่ะ เราเที่ยวแบบประหยัดเป็นความสุขที่หาได้ในราคาที่ไม่แพงนะคะถ้าท่านใดอยากได้ติดต่อมาได้ค่ะ หมู่ 2บ้านหนองผืออำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาพวกเรายินดีช่วยเหลือ คนไทยด้วยกันนะคะ
ยังเหลืออีกหนึ่งกลุ่ม กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าไทยแปรรูป เราจะไปดูกระบวนการผลิต ซึ่งที่นี่เขาทำกันทุกกระบวนการ ทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ พร้อมทั้งช้อปปิ้งกันต่อเลย
กลุ่มของเราชื่อกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าไทยแปรรูป ภายใต้โลโก้แพรพินแอนบัวลายค่ะ รวมตัวกันก็ได้ประมาณ 8 ปีค่ะ ก็มีอยู่ 3 กิจกรรมนะคะ ทางกลุ่มของเรา มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แล้วก็ทอผ้า แล้วก็จะมีแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปค่ะ แล้วก็จะมีกระเป๋าค่ะ แปรรูปจากผ้าไหมค่ะ สินค้าของเรานะคะ จะมีผ้าไหมมัดหมี่เป็นผ้าสโลง แล้วก็ผ้าพันคอค่ะ ผ้าคลุมไหล่ ก็จะมีเสริมด้วยจะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจาก เป็นผ้าไหมของกลุ่มเราเองค่ะ เป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปจะมีเสื้อผู้ชายผู้หญิงค่ะ ทางร้านทางกลุ่มของเราก็จะรับตัดเย็บตามออเดอร์สั่งเหมือนกันนะคะ ลักษณะเด่นของกลุ่มเรานะคะ คือกลุ่มเราจะมี ผ้าประจำกลุ่ม เป็นลายมัดหมี่ประจำกลุ่มค่ะ จะเป็นลายนพเก้า แล้วก็ที่เด่นที่สุดก็คือต้นผือค่ะ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านของเราค่ะ จะไม่ทำสีแบบฉูดฉาดนะคะ จะทำแบบเป็นลายแบบดั้งเดิมค่ะ คือทำเป็นลายแบบดั้งเดิมจะเป็นสีออก โทนแบบ เม็ดมะขามน้ำตาล สีดำไปประมาณนี้ค่ะ นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านเราค่ะ ถ้าใครต้องการผ้าแบบว่าสีทึมๆ สีออกน้ำตาลสีเข้มๆ คือมาที่นี่ได้เลยค่ะค่ะ ก็ขอเชิญแขกผู้มาเยือนทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมและอุดหนุนผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนของเราได้นะคะ ซึ่งชื่อกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าไทยแปรรูป ภายใต้โลโก้แพรพินแอนบัวลายค่ะ 0854499168 ค่ะ ยุพินทัศนะค่ะ ประธานกลุ่มค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
หมู่บ้านท่องเที่ย เชิงวัฒนธรรม ชมความสวยงามผักข้างถนนเป็นความตั้งใจชาวบ้านหนองผือทุกคนมีความสุขล้น ทุกคนช่วยกันพื้นดินปลูกผักตามหลักผูกตุง เป็นความหมายมุ่ง สร้างความสวยงามเลี้ยงไหมทั้งปีมีผ้ามัดหมี่ทุกบ้านมีมาช้านานเป็นงานฝีมือส่งขายทั่วแดนแฟนๆรู้จักลายอัดตะลักนกผ้าเก่าสร้อยดอกพือสินค้าหลากหลายมีทั้งผ้าฝ้ายทอมือเสื้อทอต้นผือ เรื่องลือไปไกลชมบารมีสีหบัญชร โอ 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 พระมหาเจดีย์สีหบัญชรเลืองลือกระชอนเป็นศูนย์รวมใจสร้างสามัคคี ทุกคนรักใครประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ ในการพัฒนาอีกทั้งบุญญาภาษาริริกธาตุ โอ โอ
วินาทีแรกที่เดินทางเข้ามาที่บ้านหนองผือ เราได้เห็นความงดงามของธุงที่ถูกประดับไว้อย่างตั้งใจ การร่วมแรงร่วมใจของทุกคนที่รอต้อนรับเราเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มาก หมู่บ้านเล็กๆที่พัฒนาขึ้นด้วยพลังของพวกเขาเอง แต่ก็มีทุกอย่างพร้อมไม่แพ้กับที่ไหนๆ นั่นเป็นเพราะความรักที่พวกเขามีให้ชุมชน มีให้กันและกัน และมีไว้ให้พวกเรา